เส้นผมในผ้าคลุม คุณต้นเป็นเจ้าของร้านซักอบรีดเล็กๆ ที่ให้บริการแก่ร้านค้าต่างๆในเมือง คุณต้นเป็นคนหนุ่มที่ขยันขันแข็งและใส่ใจในความสะอาดอย่างมาก หนึ่งในลูกค้ารายใหญ่ของเขาคือ ร้านตัดผมชื่อดังในย่านใจกลางเมือง ร้านตัดผมนี้มีชื่อเสียงมาก ลูกค้าแน่นขนาดตลอดวัน และสิ่งที่ส่งมาให้คุณต้นซักทุกสัปดาห์ก็คือ ผ้าขนหนูและผ้าคลุมตัดผมสีขาวจำนวนนับไม่ถ้วน คุณต้นมักจะไปรับผ้าจากร้านตัดผมในช่วงเย็นวันจันทร์ที่เป็นวันหยุดของร้านนั้น เมื่อเขาไปถึงก็จะพบกับกระสอบผ้าขนาดใหญ่ วางอยู่หน้าประตูเสมอ เย็นวันจันทร์ที่ฝนตกพรำๆ คุณต้นขับรถไปรับผ้าตามปกติ แต่เมื่อยกกระสอบผ้าขึ้นรถ เขาก็สังเกตเห็นว่า กระสอบผ้านั้นหนักผิดปกติ มันหนักกว่าทุกครั้งที่เคยรับมาอย่างเห็นได้ชัด เมื่อกลับมาถึงร้าน คุณต้นก็เริ่มคัดแยกผ้าเพื่อเตรียมซัก เขาสังเกตเห็นว่า ผ้าคลุมตัดผมสีขาวผืนหนึ่งที่อยู่ในกระสอบนั้น มีน้ำหนักมากเป็นพิเศษ และเมื่อยกขึ้นมาก็จะรู้สึกว่าผ้าคลุมนั้นเย็นเฉียบเหมือนกับเพิ่งถูกนำออกจากช่องแช่แข็ง คุณต้นคิดว่าอาจจะเป็นผ้าคลุมที่เปียกน้ำฝน แต่เมื่อสัมผัสดู ผ้าคลุมผืนนั้นกลับไม่ได้เปียกน้ำฝนเลยแม้แต่น้อย เขาพยายามสะบัดผ้าคลุมผืนนั้นเพื่อเตรียมลงเครื่องซักผ้า และทันทีที่เขาออกแรงสะบัด สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้คุณต้นต้องพังงะถอยหลัง มีเส้นผมสีดำสนิท และยาวเหยียดจำนวนมหาศาล หลุดร่วงออกมาจากผ้าคลุมจนกองเต็มพื้น เส้นผมเหล่านั้นดูเหมือนเป็นของใหม่ ไม่ใช่เส้นผมที่เก่าจนเปื่อย และมันมีจำนวนมากเกินกว่าจะเป็นผมที่ตกค้างจากการตัดผมปกติ คุณต้นทำความสะอาดพื้นอย่างละเอียด เก็บเส้นผมทั้งหมดใส่ถุงขยะ แล้วนำผ้าคลุมผืนนั้นไปซักเป็นพิเศษ แต่เมื่อซักเสร็จ แล้วนำผ้ามาสะบัดอีกครั้งเพื่อตาก เส้นผมชุดใหม่ก็หลุดร่วงออกมาอีกครั้ง ราวกับว่าผ้าคลุมผืนนั้นเป็นแหล่งกำเนิดของเส้นผมไม่มีวันสิ้นสุด คืนนั้น คุณต้นต้องทำงานจนดึกดื่นเพื่อรีดผ้าและพับผ้าคลุมทั้งหมด เขารู้สึกเหนื่อยล้ามาก แต่ก็ต้องจัดการผ้าคลุมผืนนั้นให้เสร็จ เมื่อเขาหยิบผ้าคลุมสีขาวผืนอาถรรพ์นั้นขึ้นมาเพื่อรีด เขาก็สังเกตเห็นว่า กลิ่นของผ้าคลุมนั้นเปลี่ยนไป จากกลิ่นน้ำหอมและกลิ่นแชมพูอ่อนๆ ตอนนี้มันมีกลิ่นเหม็นไหม้จางๆติดอยู่ คุณต้นเริ่มรีดผ้าคลุมด้วยเตารีดไอน้ำที่ร้อนจัด ขณะที่เตารีดกำลังเคลื่อนผ่านไปบนผ้าคลุมสีขาว คุณต้นก็ได้ยินเสียง มันเป็นเสียงที่แผ่วเบามาก ราวกับเสียงของใครบางคนกำลังหวีผม ซืด ซืด เสียงหวีที่ลากผ่านเส้นผมที่ยาวมาก ดังออกมาจากใต้ผ้าคลุมนั้น คุณต้นหยุดรีดทันที เขาใช้มือคลำไปบนเนื้อผ้าเพื่อดูว่ามีอะไรซ่อนอยู่หรือไม่ แต่ก็ไม่พบอะไรนอกจากความนุ่มของผ้าคลุม เขาพยายามโน้มตัวเข้าไปใกล้ผ้าคลุมเพื่อตรวจสอบให้ชัดเจน และในวินาทีนั้นเอง เส้นผมสีดำยาวเหยียดก็พุ่งพรวดออกมาจากรูกลางของผ้าคลุม ส่วนที่ใช้คลุมศีรษะ เส้นผมเหล่านั้นไม่ได้พุ่งออกมาอย่างสุ่มสี่สุ่มห้า แต่มันพุ่งออกมาเป็นช่อ แล้วค่อยๆรวมตัวกัน กลายเป็นรูปร่าง มันคือศีรษะของคนคนหนึ่ง เส้นผมจำนวนมหาศาลที่หลุดออกมาจากผ้าคลุม ม้วนตัวและพันกัน กลายเป็นรูปหน้าที่มีดวงตาโบโบ และริมฝีปากที่ถูกเย็บปิดไว้ด้วยด้ายสีดำ คุณต้นกรีดร้องออกมาด้วยความตกใจ เขาล้มลงไปข้างหลัง และเตารีดไอน้ำที่ยังร้อนอยู่ก็ล้มลงบนพื้น ร่างที่เกิดจากเส้นผมนั้น ยืนขึ้นช้าๆ โดยมีผ้าคลุมสีขาวผืนนั้นเป็นชุด ร่างนั้นไม่ได้มีขา แต่มันลอยอยู่บนพื้นและพุ่งเข้าหาคุณต้นอย่างรวดเร็ว คุณต้นรีบคลานหนีอย่างบ้าคลั่ง เขาพยายามวิ่งหนีออกจากร้านไปให้เร็วที่สุด แต่ทันใดนั้น เขาก็รู้สึกเหมือนมีบางอย่างมาพันรอบข้อเท้าของเขา เขาหันไปมอง และเห็นว่ามันคือเส้นผมสีดำที่ยาวมาก พุ่งออกมาจากผ้าคลุม แล้วรัดข้อเท้าของเขาไว้แน่นหนา ร่างที่เกิดจากเส้นผมนั้น โน้มตัวลงมาใกล้ใบหน้าของคุณต้นจนเขารู้สึกถึงกลิ่นเหม็นไหม้ที่รุนแรงกว่าเดิม และในความเงียบสงัดของคืนนั้น คุณต้นได้ยินเสียงกระซิบที่ดังออกมาจากริมฝีปากที่ถูกเย็บปิดของร่างเส้นผมนั้น อย่าเอาผ้าคลุมของฉันไป ฉันอยากให้มันคลุมตัวฉันไว้ตลอดไป คุณต้นสลบไปทันทีด้วยความกลัว เมื่อคุณต้นฟื้นขึ้นมาในตอนเช้า เขานอนอยู่บนพื้นข้างเครื่องซักผ้า แสงแดดอ่อนๆสาดส่องเข้ามาในร้าน ร่างเส้นผมนั้นหายไปแล้ว มีเพียงผ้าคลุมสีขาวผืนเดิมที่ตกอยู่บนพื้น และกองเส้นผมจำนวนมหาศาลที่ถูกทิ้งไว้ข้างๆ คุณต้นตัดสินใจเลิกรับงานจากร้านตัดผมนั้นทันที เขาไม่สนใจว่าจะต้องขาดรายได้ไปเท่าไหร่ เขาโทรไปบอกเจ้าของร้านตัดผมว่า ผ้าคลุมผืนนั้นหายไปแล้ว โดยเขาไม่ได้บอกว่าหายไปได้อย่างไร แต่เจ้าของร้านตัดผมกลับหัวเราะเบาๆ แล้วตอบกลับมาว่า ไม่เป็นไรหรอกคุณต้น ผ้าคลุมผืนนั้น มันชอบหาเจ้าของใหม่เองอยู่แล้ว เดี๋ยวก็มีคนเอามาคืนเองแหละ คุณต้นตกใจกับคำตอบนั้น และตัดสินใจที่จะขายกิจการซักอบรีดทิ้งทันที เขาไม่ต้องการยุ่งเกี่ยวกับผ้าคลุมและเส้นผมของใครอีกแล้ว แต่จนถึงทุกวันนี้ คุณต้นก็ยังคงรู้สึกเหมือนมีเส้นผมยาวๆพันอยู่รอบคอของเขา และทุกครั้งที่เขาเข้าใกล้ร้านตัดผมใด ๆ เขาก็จะได้ยินเสียงหวีผมที่แผ่วเบา ดังแว่วๆอยู่ข้างหูเสมอ